เคยเห็นไหมหลุมเนี้ยตัวอะไรนะที่เราเป่าแล้วเอาเอาตัวมันมาชนกันน่ะ
แมงช้างเหรอ
ตอนวัยเด็กเคยเห็นไหมแมงช้างใช่ไหมตรงบ้านย่ามีเต็มเลย มีเลย
สามตัวบนห้าสี่สี่
พอเป่าแล้ว
บนเนี่ยเราซื้อ ใต้ดิน
ของเล่นสมัยเด็ก น้องแพะหรือน้องแกะ
แพะ
มันวิ่งไล่รถนะนั่นพ่อ
อืม
เห็นป่ะ
อืม
ไล่มอไซค์ละ ตีมันทำไมอ่ะ
เขาไม่ให้ข้ามถนน
อ๋อไม่ให้มันข้ามมาทางนี้
อืม
รถของมัน
ลงไปสิ ไปลง
ไปไหนแล้วหมา
ไปแล้วไปกลับ
เก็บสายบัวแล้ว นู่น น้ำใสขนาดไหนเห็นไหมนะดูต้นกล้วยอยู่ในน้ำแล้วน้องเก็บสายบัว น้องก็ลงลงไปตรงนู้นแล้ว แล้วนะน้องลงแล้ว นู่นเก็บสายบัว บัวขาวก็กินได้บัวแดงก็กินได้ ตอนเย็นมันหุบแล้วนะ น้องลงละอืมปลา ลงแล้วน้ำตื้นอ๋อตรงนั้นมันเป็นไอ้นี่ มันเป็นท่าน้ำอยู่เนาะ ลงแล้ว ลุยเลย น้ำไม่ลึกช่วงนี้ แค่ขาเราน้องเก็บสายบัว พระอาทิตย์ยามเย็น วันที่สามสิบ ธันวา สองห้าหกหก ยามเย็น บรรยากาศบ้านสวนกลางทุ่ง อืมชะอมเขียวดีจริงเลย มะอึก เหลืองอร่ามเลยอะมะอึก นี่นะมะเขือย่า ห้อยตะลองตองแตง มะเขือจาน รอบเย็นมีนกกินปีอกเหลืองก็ลองปิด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  โอ้ยปลาเต้นดีนะ เย็นๆนี่อากาศดี ชุมชนหนาแน่นของเรา คะน้าอ่อน ได้ยินเสียงนกกินปีอกเหลืองไหม ปิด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 อยู่ตรงต้นมะม่วงต้นนู้นนะ มะม่วงฝั่งนู้น ร้องดังมาก ดูโอ้ยดูปลากระโดดดีมากๆเลย ฮะ พา เล่นน้ำดีมาก ยามอากาศเย็นๆแบบนี้ ปลา นี่ปลาสลิดแน่นอนอย่างเงี้ย สลิดไม่งั้นก็ปลาหมอเทศอะ โอ้ยดิ้นกันใหญ่เลย เพราะน้ำตื้นใช่ไหม เอายอมายกดีไหมเนี่ย เลย ย่านั่งขุดอย่างนี้เลย ดินมันอ่อนเพราะมันอมน้ำอยู่ ขุดล้อมอย่างเงี้ยทุกต้น เลย ยาขุดแล้ว มะม่วง นี่น่าจะเป็นฟ้าลั่น เป็นพวงเป็นพุ่ม เนี่ยใส่ขี้วัวแล้ว พวงพวงเลย ใส่วัวก็จะมีต้นพริกแบบนี้เลย น้องเตรียมหน่อกล้วยไปปลูกแล้ว ว้าว มา น้ำหมู ปลูกข้าวโพดอีกแล้ว คราวนี้เราจะล่อฝั่งนี้แล้วอ้อมไปถึงนู่นเลย เดินออกกำลังไปด้วย ชมสวนไปด้วย ชมสวนน้ำหมูกัน อ๋อนั่นไงบอนอ่ะยายให้เก็บบอนไปให้ แกจะแกง เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าค่อยเก็บ บัวหลวง มาเดินมา นี่เลย
ได้จะเอาขายอ่ะ
ใช่ นี่ เดี๋ยวเรามาเก็บบอนตรงนี้ เอาไปให้ยาย ใบใบบอนอ่อนๆ ยายจะเอาไปแกงกิน นี่เลย เขาทำที่นาใหม่เนาะ เนี่ยต้นบอนนี่เดี๋ยวค่อยมาเก็บ
เช้าอ่ะ
เลาะ เลาะสวน อืม
หนึ่งสอง
มะม่วงเป็นภูมิเป็นพวงเลยพุ่มเป็นพวงเลยพ่อ ดูนี่ เดี๋ยว โอ้ดูมะม่วงช่อนี้ พุ่มพวงดวงจันทร์ เป็นพุ่มเป็นพวง เสียงนกร้อง บรรยากาศยามเย็น อ๋อ นกเยอะเลยอ่ะ ตรงไหนก็มีแต่นก โอ้ดูต้นนี้ดิพ่อ ดกมาก อันนี้แก้วขมิ้นนะเนี่ย ใช่ไหม แก้วขมิ้น น่าจะใช่ เออเดี๋ยวไปดูทุ่งนากัน
โอ้นี่เลย
ไหน คืออะไร โอ้ ดูต้นนี้ ต้นนี้ก็ว่าดกแล้วนะ ไปดูต้นนี้ ต้นนี้ ว้าว แก้วขมิ้นแหละเนี่ย ดกจนแบบ โอ้ย ตายตายพี่น้องมัน
อันนี้ได้ยัง ได้ยังได้ยัง
ดกได้ขนาดนี้
ได้ยังได้ยังได้ยัง
<laughs> อย่างนี้ดิดิ
เนี่ย
ถอย นี่ โอ้
ขึ้นไปนะ นี่นี่ก็ยังอ่ะ
ดู
นี่ยังอ่ะ
มันดกได้ดกดีนะคะต้นนี้ เอ้ยโพดโพ มโนตายแล้ว ดูมะม่วงต้นนี้มันดก จะดกอะไรขนาดนั้นคะ นี่คือมะม่วงแก้วขมิ้นนะเนี่ย โอ้ยเนาะโอ้ยเนาะ ดกจริงๆ ไม่ติงนัง ไม่หลอกลวง คือ คือเป็นอะไรที่ขนลุกอะ แม่ลูกดกเอ้ย แม่ลูกดก